สวัสดีค่ะ พบกับยอดมนุษย์นักจัดซื้อใน อี พี ที่ ยี่สิบห้า แล้วนะคะ ที่เรามาเจอกันนะคะ ปกติเวลาเราทำ analyze ข้อมูลนะคะว่า supplier แต่ละเจ้าเนี่ย เรามี spending กับเขาเท่าไหร่ แล้วก็เขาเป็นเจ้า top สิบ top ยี่สิบ อะไรอย่างเงี้ย กับเรากับเขาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเนาะ แต่วันนี้จะมองในมุมกลับกันแล้วกันเนาะว่าเราอยู่ตรงไหนของทาง supplier นะคะ อยากให้มองตรงนี้ด้วยเหมือนกันเนาะ เพราะว่ามันจะช่วยในการ เจรจา ต่อ รองให้ได้มาซึ่งข้อตกลงที่ เอ่อ เราทั้งสองฝ่าย เห็นดีเห็นงามด้วยกันนะคะ แล้วเราก็เป็นพันธมิตรร่วมกันได้เนาะ เพื่อนๆเคยสงสัยบ้างหรือเปล่าเนาะว่าเวลาสมมุติเราเจรจาต่อรอง ยกหูคุยโทรศัพท์ กับ vendor ให้ส่งของหรือว่าให้ช่วยขายของให้หน่อยอะไรแบบเนี้ย บางเจ้านะคะ โคตรแบบเป็น vendor ในดวงใจอะไรแบบเนี้ย ขออะไรก็ได้อะค่ะ กับบางเจ้า โอ้โห ยอดซื้อเยอะมาก ได้โปรดเอาออเดอร์ฉันไปเถอะ ส่งของให้ฉันทีอะไรแบบเนี้ย คือต้องไปง้อเขาอะไรแบบเนี้ย มันทำไมถึงเป็นแบบนี้นะคะ นั่นก็คือที่มาของหัวข้อวันนี้ที่ดิฉันจะพูดให้ฟังนะคะ ก็คือแบ่งเป็นสี่ quadrant เลย อย่างแรกเลยก็คือ marginal marginal เป็นอะไรที่แบบว่า vendor หรือ supplier มีความสนใจกับเราน้อยมาก ธุรกิจนี้มันไม่ match กับเขา แล้วในขณะเดียวกันยอดซื้ออะค่ะ มันก็น้อยมากเช่นกันนะคะ ตรงนี้ ดูแล้ว เราเหมือนต้องง้อเขาไหม ก็ ก็ต้องการนะ บางที spending นิดนึง แต่ว่ามันก็สำคัญนะบางทีอะ อย่างยกตัวอย่างนะคะ อย่าง อย่างหน้ากากอะไรแบบเนี้ย หน้ากากอนามัย ตอนนี้ ตอนนี้ก็หาซื้อง่ายเนาะ แต่ว่าในอดีต spending ก็ไม่เยอะอะ แต่ว่าถ้า ถ้าพูดถึงเมื่อก่อนเนาะ spending เยอะอยู่นะ เพราะว่ามันแพง ตอนนี้ราคาเริ่มลงแล้วใช่ไหมคะ หน้ากากตอนนี้เอายกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ยกตัวอย่างเฉยๆเนาะ spending ก็น้อย ความสนใจที่เขาอยากขายให้เรามันก็น้อยอ่ะ อืม นะ ทีนี้ มันก็ไม่วินอ่ะ ไม่วินวินทั้งคู่ ถูกไหมคะ ฉะนั้น เหมือนเราจะต้องไปง้อเขานะคะ สิ่งที่เราควรจะหลีกเลี่ยงก็คือ อย่าพยายามมีซัพพลายเออร์ประเภทนี้อยู่ใน list ของเรานะคะ ความต้อง ความสนใจเขาก็น้อย ยอดซื้อก็น้อย ไม่จำเป็นเลย ไม่มีความจำเป็นเลยที่เขาอยากจะมาขายให้เรา ถูกไหมคะ ถ้ายอดขายเยอะสิ ว่าไปอย่าง ถูกไหมคะ แต่นี้ยอดขายก็น้อยอ่ะ เสียเวลามากไปทำ ทำมาหากินอย่างอื่นดีกว่า ใช่ไหมคะ โอเค นี่คือในส่วนที่เป็น marginal เนาะ คือน้อยมากนะคะ วิธีการหลีกเลี่ยงก็คือเราพยายาม ดูแล spending ของเรา แล้วก็ bundle พวก spending พวกนี้ค่ะ แล้วก็เพิ่ม value ของการซื้อขายนะคะ อาจจะโยกไปเจ้าอื่น หรือว่าดู ดูก่อนนะคะ ว่าทำอะไรได้บ้างเพื่อจะ move ไป quadrant อื่นนะคะ quadrant ที่เป็น exploit exploit นะคะ exploit หมายความว่า ซัพพลายเออร์เจ้าเนี้ย เราซื้อกับเขาเยอะมาก แต่เขาไม่ได้อยากขายให้เราอะความสนใจน้อยมากนะคะ ไม่ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องมาขายให้เรา เพราะว่า มองในมุมของเขาเราอาจจะเป็นแค่กระจึ๋งหนึ่งของเขาถูกไหมคะ แต่ในขณะเดียวกันยอด spend เราอาจจะเยอะกับเขาค่ะ แต่ว่าเขาขายที่อื่นเขาได้กำไรมากกว่าเรา อาจจะเป็นลักษณะนี้นะคะ หรือไม่เออ เป็นธุรกิจที่ไม่ได้เป็น key ของเขาค่ะ ไม่ได้เป็นตัว core business ของเขา เขาก็ไม่สนใจจะขายให้เรา หรือว่าจะไม่ทำกำไรอะไรแบบเนี้ย คือมุมมองของเขาที่มองเราอะค่ะ นะคะ มันก็ลำบากในการทำธุรกิจกับซัพพลายเออร์ประเภทนี้นะคะ เพราะว่าเขาจะถือไพ่เหนือกว่าเรา การขึ้นราคาก็จะทำได้นะคะ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ย เราก็ต้องง้อเขานะคะ ทางที่ดีก็ควรหลีกหนีให้ไกลนะคะ หรือเพราะว่าเพราะว่ามันจะยากในการที่จะพัฒนาให้เป็นคู่ค้า เพราะว่าความ ความ ความสนใจค่ะ ในธุรกิจมันไม่ match กัน core value เขาไม่ใช่แบบนี้นะคะ เนาะเราเราลองนึกถึงในในในซัพพลายเออร์ของเราก็ได้ในหลาย ๆ เจ้าค่ะ ว่ามีลักษณะแบบนี้ไหม พยายามหลีกเลี่ยงนะคะ ทั้งสองอย่างเนาะก็คือ marginal กับ exploit นะคะ ในส่วนต่อไปก็คือ develop develop หมายความว่าเรามี spending กับเขาน้อยนะคะซัพพลายเออร์เจ้านี้ แต่ในขณะเดียวกันเขามีความสนใจกับ business ที่ อยากจะขายให้เราค่ะเขาอยากขายของให้เรา มันช่าง match กันเนาะถ้า ตรงนี้เราจะมีอำนาจต่อรองเยอะกว่านะคะเขาอยากจะมีเราไป reference หรือว่าอยากจะมีเราไปอยู่ในโปรไฟล์ของเขาหรือว่าอยากจะเติบโตไปกับเรานะคะ ตรงนี้ก็เวลาเราพิจารณาในการ negotiate นะคะ ตรงนี้เหมือนขออะไรก็ได้ ขออะไรก็ให้ แต่อยากให้มองในลักษณะที่ว่าเราจะพัฒนาเขานะคะ จาก develop ไปสู่ ใน quadrant ถัดไปก็คือ core นะคะ core ในที่นี้หมายความว่าทั้งสองสิ่งความสนใจแล้วก็มูลค่าในการซื้อขาย มัน match กันนะคะ เขาก็อยากขายของให้เรานะคะ ก็คือธุรกิจเนี่ยมันใช่เลย ในขณะเดียวกันยอดซื้อของเรา ก็เยอะนะคะ เยอะเลยแหละ เป็นเป็นเอ่อ เราเราเป็น customer ในดวงใจของเขา แล้วเขาก็เป็น เอ่อซัพพลายเออร์ในดวงใจของเราด้วย มันช่าง match กันเหลือเกินนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรที่เราสามารถพัฒนานะคะ ไปสู่คือคือพัฒนาให้มันยั่งยืนนะคะ คือการทำ contract หรือว่าการเจรจาต่อรองอะไรแบบเนี้ย มันก็จะมองใน long term นะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆลองดูเนาะ พัฒนา develop มาสู่ core นะคะ ก็คือ core ตรงนี้จะกลายเป็น strategic supplier ของเรานะ เวลาทำเนี่ย ทำทำการ negotiate เนี่ยอาจจะมีการ bundle volume นะคะ แล้วก็ ในถ้าเป็นในลักษณะที่เป็น global เนาะ เราก็จะเอารวมของแต่ละภูมิภาคมารวมกัน แล้วก็ทำการเจรจาต่อรอง แล้วก็ทำ contract เป็น long term นะคะ แล้วตรงเนี้ยก็จะสร้างความยั่งยืนนะคะ แล้วก็ เอ่อเขาจะช่วยเขาจะ support เราจะ support ซึ่งกันและกันนะคะ มีอะไรก็คุยกันได้เนาะอย่างเงี้ยมันจะดีกว่าการมีคู่ค้าที่ เราเอื้อเฟื้อเราเราเป็นมิตรต่อกัน มีมิตรจิตมิตรใจต่อกัน อย่างนั้นดีกว่า มันอะไรเป็นอะไรที่ยั่งยืนนะคะ โอเค ครบแล้วค่ะ สี่ quadrant ที่ดิฉันพูดวันนี้เนาะว่าซัพพลายเออร์มองเรายังไง แล้วเราลองต้องลองด้วยนะ มองตัวเองด้วยว่า เฮ้ย บางทีก็กร่างเหลือเกินนะว่า spending ฉันเยอะนะ แต่ว่าในมุมมองของเป็น vendor อาจจะเป็นแค่กระจึ๋งนึงอย่าไปกร่างกับเขาอะไรแบบนี้ คือมองตัวเองด้วยนะว่าอยู่ตรงไหนนะคะเนาะมันเป็นเหมือนกระจกส่องเราด้วยเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นการที่เรามีซัพพลายเออร์เป็นคู่ค้าที่ดีนะคะ เป็น partner กันเนี่ย จะทำอะไรให้เรา ทำให้ธุรกิจนะคะดำเนินไปได้นะคะ มีการ ดำเนินไปได้มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะ ก็สี่ quadrant นะ marginal นะคะ แล้วก็ exploit develop แล้วก็ core นะคะ สี่ quadrant นี้ ก็เพื่อนๆลองไปมองดูตัวเองกับซัพพลายเออร์แต่ละเจ้าอยากให้เน้นโดยเฉพาะที่เป็น spending เยอะๆอะค่ะว่าว่าเราอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วเราที่เรามีความเอ่อ เรามีความอ่ะเรามองยังไงที่จะพัฒนานะคะซัพพลายเออร์เหล่านี้ไปกับเรานะคะ ก็สำหรับวันนี้น่าจะเพียงพอแล้วนะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะ พบกับ อี พี ถัดไปนะคะ ช่วงนี้ก็อยู่บ้านมาฟัง คลิปของดิฉันได้นะคะ เพื่อเป็นการลับเลื่อยให้คมเนาะ sharpen the saw เนาะเวลาโควิดมันห่างหายมันมันไปแล้วหรือยังไงเนี่ยเราก็จะได้พร้อมที่จะตอนนี้ก็พร้อมอยู่เนาะแต่ว่าจะได้พร้อมแล้วก็พัฒนาให้ดีขึ้นขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ